สวัสดีค่ะ ดิฉัน นางสาวพัทยาพรกุลลา กลุ่มของดิฉันนะคะ ได้รับมอบหมายหน้าที่ให้ไปศึกษาค้นคว้าข้อมูลเกี่ยวกับทฤษฎีของเด็กวัยทารกค่ะ และสถานที่แรกที่เราจะไปในวันนี้ก็คือ โรงพยาบาลเลยค่ะ ว่าแล้วนะคะก็ตามมาเลยค่ะ ถึงแล้วค่ะ นี่แหละค่ะ โรงพยาบาลเลย เป็นที่ที่เราจะมาศึกษาเกี่ยวกับพัฒนาการของเด็กวัยทารกค่ะ ไปกันเลยค่ะ ถึงแล้วค่ะ ตึกสูตินารีเวชการ เป็นตึกที่เราจะมาพิสูจน์และศึกษาพัฒนาการของเด็กในวัยทารกตามมาเลยค่ะ
เราจะพาทุกท่านขึ้นมาบนชั้นสอง เป็นชั้นที่พักหลังคลอด ก่อนอื่นเราก็จะไปขอความร่วมมือจากเจ้าหน้าที่กันค่ะ ในการเข้าไปสำรวจและขอสัมภาษณ์ สังเกตพฤติกรรมของน้องๆ อันดับแรก เราก็จะไปสัมภาษณ์คุณแม่ตัวอย่างของเราก่อนเลยค่ะ
ชื่ออะไรคะ คุณแม่ชื่อคุณแม่กฤชพันธ์ค่ะ อายุเท่าไหร่คะ ลูกคนนี้นี่คนที่เท่าไหร่คะ อ๋อ น้องคลอดได้กี่วันแล้วคะ
ได้สองวันค่ะ
อ๋อ น้องหนักเท่าไหร่คะ อ๋อ ค่ะ แม่ลูกแล้วน้อง
หลังจากที่เราสัมภาษณ์เสร็จ เราก็จะมาสังเกตเจ้าตัวน้อยกันค่ะ ทุกท่านลองสังเกตดูที่ปากของน้องๆสิคะ ดูน้องๆเล่นปากใหญ่เลย ซึ่งตรงกับ พัฒนาการความต้องการทางเพศและบุคลิกภาพของฟรอยด์ระยะปากในช่วงอายุตั้งแต่แรกเกิดจนถึงหนึ่งปี เป็นระยะที่ปากไวต่อการตอบสนอง ความสุขนั้นคือบริเวณอีโรจีเนียสอยู่ที่ปาก เด็กจึงใช้ปากเพื่อสร้างความพึงพอใจ เช่น การกัด ดูด อม ทำเสียงต่างๆ หากเด็กถูกขัดขวางในการตอบสนองด้วยปาก เช่น การถูกบังคับให้หย่านมเร็วเกินไป หรือต้องการเป็นระยะเวลานานๆ จะทำให้เกิดความตรึงเครียดกับระยะปาก ส่งผลให้แสดงพฤติกรรมชดเชยเมื่อก้าวสู่วัยรุ่น วัยผู้ใหญ่ เช่นพฤติกรรมติดบุหรี่ การพูดมาก ชอบนินทา รับประทานอาหารจุกจิก กัดเล็บ เป็นต้น ดังนั้นถ้าน้องๆร้องไห้หรือต้องการดูดนมแม่ ก็ควรให้น้องๆได้ดูดนมแม่ทันที เพราะเด็กๆในวัยนี้จะต้องการการดูแลจากแม่เป็นพิเศษ เพื่อให้เด็กเกิดความไว้วางใจจากแม่ และการสร้างความรู้สึกไว้วางใจหรือไม่ไว้วางใจ จะเกิดในเด็กช่วงอายุแรกเกิดจนถึงหนึ่งปี ถ้าเด็กได้รับอาหาร น้ำ ความรัก ความเอาใจใส่ และความใกล้ชิด จากมารดาหรือพี่เลี้ยง เด็กจะเกิดความรู้สึกไว้วางใจ และความอบอุ่นมั่นคง ในทางตรงกันข้าม ถ้าเด็กถูกทอดทิ้ง หรือไม่ได้ความรัก จะเกิดความรู้สึกไม่ไว้วางใจใครในวัยเด็ก จะเกี่ยวข้องกับผู้ใกล้ชิด ได้แก่ บิดา มารดา หรือพี่เลี้ยงเป็นส่วนใหญ่ ทุกท่านคะ และในขณะที่น้องๆเกิดมา สังเกตเห็นไหมคะว่า ผมของน้องๆเขาจะยาวและดกดำ นั่นก็เป็นเพราะว่าพัฒนาการทางด้านร่างกาย ในวัยทารก เป็นวัยที่มีพัฒนาการทางด้านร่างกายมากกว่าทุกวัย โดยในปีแรกจะมีการเปลี่ยนแปลงของอัตราการเจริญเติบโตโดยปกติมากกว่าถึงสองเท่า หลังจากนั้นจะเริ่มลดลงเหลือเพียง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ในช่วงขวบปีที่สอง จากนั้นเราก็จะพาทุกท่านไปดูน้องๆอาบน้ำกันค่ะ และในขณะที่น้องๆอาบน้ำทุกท่านสังเกตเห็นไหมคะว่าน้องๆเขาจะร้องไห้เสียงดังเลย และตั้งแต่แรกเกิดออกจากท้องแม่ ทำไมน้องๆต้องร้องไห้ นั่นก็เป็นเพราะว่าพัฒนาการทางด้านอารมณ์ แคทเธอรีน บริดเจส ได้ศึกษาพัฒนาการทางด้านอารมณ์ของมนุษย์พบว่าอารมณ์ของมนุษย์จะเกิดตามขั้นลำดับตามธรรมชาติ ซึ่งอารมณ์แรกสุดของทารกก็คือ อารมณ์ตื่นเต้น ซึ่งแสดงออกโดยการร้องไห้ และเมื่ออายุเพิ่มขึ้น อารมณ์อื่นๆก็จะปรากฏตามมารวมทั้งสิ้น สิบเอ็ด อารมณ์ จนถึงอารมณ์สุดท้ายก็คือ อารมณ์ร่าเริงและสนุกสนานค่ะ
สำหรับวันนี้นะคะ ที่โรงพยาบาลเลยเราอาจจะยังเห็นพัฒนาการของเด็กในวัยทารกไม่ชัดเจน เราจึงจะพาทุกท่านไปในสถานที่ต่อไปก็คือ ชุมชนย่อยบ้านแห่ค่ะ ถึงแล้วค่ะ นี่แหละค่ะเป็นบ้านที่เราจะพาเพื่อนๆมาพิสูจน์ทฤษฎีกันต่อนะคะ ว่าแล้วก็เข้ามาเลยค่ะ ตามเข้ามาเลยค่ะ เชิญค่ะ
ลำดับแรกเราก็มาสัมภาษณ์คุณแม่ก่อนเลยค่ะ
อ่าคุณแม่คะ ตั้งแต่น้องคลอดจนถึงวันนี้ น้ำหนักน้องเพิ่มขึ้นเท่าไหร่คะ
อืมก็ประมาณห้า ห้าร้อยถึงหกหกร้อยกรัมค่ะ
ตอนแรกน้ำหนักน้องเท่าไหร่คะ
สองพันสามหกสิบกรัมค่ะ
ตอนนี้
ตอนนี้ประมาณ สองพันเจ็ด
ค่ะ แล้วผมน้องมี
อืม
ยาวขึ้นอะไรยังไงหรือเปล่าคะ
อืมก็มีข้างหน้าตอนแรกไม่มีก็ตอนนี้เริ่มมีแล้วก็ข้างหลังก็รู้สึกจะยาวขึ้น คิ้วคิ้วก็จะเริ่มเห็นชัดเจนเริ่มขึ้นก็มีขนตา
อ๋อคือตอนคือตอนแรกไม่มีคิ้ว ตอนนี้เริ่มเห็นคิ้วชัดขึ้นนะคะ
อืมแต่ ขนตาจะเริ่มยาวขึ้นค่ะ
ขนตาก็ยาวนะคะ เล็บล่ะคะ เล็บมือเล็บเท้าเป็นยังไงบ้าง
เล็บมือก็จะยาวขึ้นใส่
แล้วปกตินี่เลี้ยงเองหรือว่ามีใครช่วยดูแลไหมคะ
อืมก็คุณแม่เลี้ยงเองก็จะมีคุณยายคุณน้ามาช่วยเป็นครั้งคราวอะค่ะเวลาคุณแม่ติดธุระ
อ๋อ ค่ะ แต่ส่วนใหญ่จะเป็นคุณแม่ที่เลี้ยงดูนะคะ
หลังจากที่เราสัมภาษณ์คุณแม่เสร็จ เราก็จะมาสังเกตดูพฤติกรรมของน้องๆกันค่ะ และสิ่งแรกที่เราเห็นก็คือ น้องจะขยับตัวยกต้นแขนและต้นขา แต่อวัยวะส่วนปลาย ปลายมือและปลายเท้า จะยังขยับได้ไม่เต็มที่ ซึ่งตรงตามทฤษฎีของ อาร์โนจีเซล พัฒนาการของมนุษย์ มีทิศทางธรรมชาติ ได้กำหนดทิศทางของพัฒนาการของมนุษย์ ซึ่งสามารถแบ่งออกได้เป็นสองทิศทางได้แก่ หนึ่ง ทิศทางจากส่วนบนสู่ส่วนกลาง เป็นการพัฒนาการในแนวดิ่ง โดยยึดศีรษะเป็นอวัยวะหลักคือ อวัยวะใดที่อยู่ใกล้ศีรษะมากที่สุด บุคคลก็จะสามารถควบคุมการทำงานของอวัยวะส่วนนั้นได้ก่อนส่วนอื่นๆ ดังนั้นเด็กจึงขยับศีรษะได้ก่อนส่วนอื่นๆ สอง ทิศทางจากส่วนใกล้ไปสู่ส่วนไกล เป็นการพัฒนาการในแนวขวาง โดยยึดลำตัวเป็นอวัยวะหลัก คืออวัยวะใดก็ตามที่อยู่ใกล้ร่างกายมากที่สุด จะสามารถควบคุมได้ก่อนส่วนอื่นๆ ดังนั้นเด็กจึงขยับร่างกายได้ก่อนส่วนอื่นๆ ต่อมาเราก็ได้ทดลองการกำมือ โดยการใช้ด้ามปากกาไปแหย่ที่มือน้อง และน้องก็กำแน่นเลยค่ะ และนั่นก็คือ ปฏิกิริยาการสะท้อนกลับด้วยการกำมือ เพราะมีบางสิ่งบางอย่างหรือนิ้วมือไปสัมผัสที่บริเวณฝ่ามือของเด็ก เด็กจะรับรู้ว่ามีอะไรมาสัมผัส และจะค่อยๆกำมือเข้าหาสิ่งที่มากระตุ้น ถ้าดึงออก เด็กจะยิ่งกำแน่นขึ้น ถ้าลองยกนิ้วสูงขึ้น เด็กก็จะลอยตามขึ้นโดยที่ไม่ยอมปล่อยมือที่กำไว้เลย และสุดท้ายนี้ผู้เลี้ยงดูควรฝึกประสาทสัมผัสและกล้ามเนื้อของเด็กบ่อยๆนะคะ เพราะทฤษฎีพัฒนาการทางเชาวน์ปัญญาของเพียเจได้กล่าวไว้ว่า การใช้ประสาทสัมผัสและกล้ามเนื้อ อยู่ในช่วงอายุแรกเกิดจนถึง สอง ปี เด็กจะพัฒนาการแก้ปัญหาโดยไม่ต้องใช้ภาษาเป็นสื่อ เป็นช่วงเริ่มต้นที่จะเรียนรู้การปรับตัวเข้ากับสิ่งแวดล้อม ถ้ามีการใช้ประสาทสัมผัสมากเท่าไหร่ ก็จะช่วยพัฒนาเชาวน์ปัญญาได้มากขึ้นด้วย โดยทั่วไปเด็กจะรับรู้สิ่งที่เป็นรูปธรรมได้เท่านั้น และสุดท้ายนี้กลุ่มของดิฉันก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ